เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Olympic Games Tokyo 2020 นะครับผม ซึ่งกีฬาต่อไปที่ผมจะพาไปแข่งนะครับ
Olympic Games.
นั่นก็คือ กีฬา Baseball นะครับผม ซึ่งผมได้ไปซ้อมมาละหนึ่งตาอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่นี่นะครับ ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผม แต่ยังไงก็เดี๋ยวจะ พาไปดูนะครับว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับผม
Qualifier.
รอบแรกรอบ qualify นะครับผมเจอตุรกีนะครับ ทีมชาติไทยเจอตุรกี
Turkey. The Rising Star.
Rising Star จากตุรกีนะครับ เคิร์ด
Thailand.
ผมเปลี่ยนฉายามานะครับ เป็น S นะครับผม พยายามตีให้โดนอย่างเดียวนะครับ อย่าไปคิดอะไรมาก โดนครับ โอ้โห แต่เอานะครับ จังหวะนี้เราวิ่งไปไม่ถึงเบสหนึ่งนะครับ พอดี pitcher เขารับได้นะฮะ โดนอีกแล้วครับ โอ้โห แต่ตีไม่แรงเลยนะครับ 2 เอาแล้วครับผม strike ครั้งที่1นะครับ เรียบร้อยครับ ตีไปอย่างนี้ อย่ารับได้เป็นพอ โอ้โห เข้ามือเอานะครับผมอย่างเงี้ย ถ้าเขารับได้ก่อนที่บอลจะตกพื้นละจะถือว่าเราเอานะครับ ต่อไปเราเปลี่ยนนะครับ ผมเป็นฝ่ายขว้างบ้างนะครับ
Let's go, Rising Star!
โอ้เขาชาร์จตีนะครับ อ้าว strike นะครับผม เรียบร้อยนะครับ 2 strike นะครับ ถ้า strike ครั้งที่3เขาจะเอานะครับผม อุ้ยโดนนะครับ โอ้โห แล้วไปตำแหน่งดีด้วยนะครับผม
Nice single.
เขาได้ไป1เบสนะครับผมแต่ยังไม่ได้คะแนนนะครับต้องวิ่งมาจนครบรอบนะครับถึงจะได้คะแนน บอลนะครับเขาไม่ตีนะครับแล้วผมขว้างออกจากนอกเขตนะครับ จับครับจับแล้วเอาครับผมโอเคครับ
One out.
โอ้โหแล้วไม้เขาเรืองแสงมาเลยครับตีบวกอะไรเนี่ย นี่ผมจะขว้างเป็น curveball นะครับ โอเคนะครับผมถ่ายครั้งที่1นะครับ โอ้โห หวดเต็มแรงเลยครับ strike ครั้งที่2นะครับไม่โดนนะครับผม โหดจัดจัด อำมหิตสุดๆโอ้โหเขาได้แต้มหนึ่งแล้วนะครับเขาวิ่ง
Amazing swing.
เข้ามาครบรอบแล้วนะครับ1คน
Go Team Turkey.
ทำไมตอนซ้อมมัน ดูง่ายกว่านี้นะครับ โอเคครับผม2 strike แล้ว strike ครั้งที่3เอานะครับ
Go Team Turkey.
โอ้โหโดนเต็มๆรับไม่ได้ บอลตกพื้นก่อนนะครับ
Nice single.
เขาได้ไป2เบสนะครับผมอันตรายมากๆเลยนะฮะ โอเคครับ strike ครับผม strike ครั้งที่2นะครับ ผมมีท่านะครับจะใช้ยังไงเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับผมท่าไม้ตายเนี่ย โอเคครับ3 strike นะครับ
Nice pitch.
โดนนำไปก่อนนะครับผม1แต้มนะฮะ
Go Team Thailand.
เขาขว้าง curveball นะครับบอลมันโค้งนะฮะ ครับ strike ครั้งที่2ไปแล้วนะครับ3 strike นะครับผม เล่นยากมากเลยนะครับ อ้าว ผมกดหวดแล้วทำไมมันไม่หวดนะครับ ตีเร็วไปนะครับ
Nice pitch.
ถ้าสไตร์อีกคนหนึ่งก็คือเอานะครับเปลี่ยนฝั่งบุกนะครับ โอ้ย ไม่โดนอีกแล้วนะครับ มันก็ปาตรงกลางให้ผมโหวิ่งไวๆหน่อยพี่โอ้โหเอานะครับ มันมีปุ่มไม้ตายอยู่นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะทำยังไง มันขึ้นเป็นปุ่มเครื่องหมายแบบ เครื่องหมายคำถามนะครับผมก็ไม่รู้ว่า มันจะต้องกดยังไงนะครับผม
Nice pitch.
อ๋อกด R นะครับผมกดอันตีนะครับ
The ball cuts through the air.
สไตล์คนที่2นะฮะ ผมเลือกเป็น curveball นะครับ โอเคนะครับ3 strike
Let's go, Turkey!
บอลครับผม ขว้างออกนอกกรอบนะครับ โอ้โหเขาชาร์จแล้วหวดนะครับโอ้โหผมตกใจหมดเลยนะนึกว่าจะโดน ไตนะครับ ขอสไตร์ครั้งหนึ่งนะครับผม โดนเต็มๆครับฟาวครับออกไหมไม่ออกนะครับ แล้ววิ่งไปจะถึงแล้วไม่เก็บนะครับผม
Nice hit. First batter. Pitcher. Let's go, Rising Star!
เขา โฮมรันมั้งครับเนี่ย
Out of here!
ผมปาต่ำด้วย
Run home run!
โอ้โห เรียบร้อยนะครับเขาตีเสยขึ้นไปได้โฮมรัน ทำไมตอนซ้อมมันไม่โหดขนาดนี้นะครับเวลาเราไปซ้อมเนี่ย โอเคเขาหวดครับผมจงใจปาออกนะครับ ถ้าเขาตีก็เราจะได้เป็นบอลนะครับโอเคนะครับ ปาออกนะครับ โอเคครับ3สไตร์ครับผม
Nice pitch.
แต่3แต้มเนี่ยเราตามยากมากๆเลยนะครับ ไม่โดนนะฮะ โดนเต็มๆนะครับแต่มันไปไม่ไกลนะครับผม
One out.
อีกเอาเดียวเราน่าจะแพ้ครับมันไม่ยอมตีนะครับผม ฟาวครับ อุตส่าห์ตีได้ค่อนข้างดีนะฮะ โอเคครับสวยอยู่ครับ ได้ไป1เบสนะครับผม
Nice single.
โอเคผมตีช้าไปนะฮะ โอ้แล้ว ปามาซะเร็วเลยโอ้โหจะตีทันไหมเนี่ย สวยนะครับผมเอา2เอานะครับโอ้โห แพ้ไปเลยนะครับผม มันเล่นยากอยู่นะครับผม ก็ผมมาเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นแฟนกีฬา Baseball ไทยไหมนะครับผม ซึ่งถ้ามีก็ผมก็ขอโทษด้วยนะครับผม มันเล่นยากจริง เอาละครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ